New Game แล้วกันเลย
วิได้ข่าวว่าพ่อ รถจักรยานให้น้องใช่ไหม
โอเคครับ
น้องไม่อยู่นะคะ
วันนี้ก็จะมาสัมภาษณ์ว่า
ไม่
เกม Roblox หรือเกมซากุระไหนดีกว่าเดี๋ยวผมเฉลยว่า Roblox น่าจะดีกว่านะ Roblox
ชนอะไรก็ได้ให้มัน
Roblox กับ Free Fire น่าจะดีกว่ากัน
วะ
เพราะฟรีเพราะ Roblox อ่ะน่าเล่นเป็นเกมที่โคตรสนุกมากๆ แต่ซากุระเป็นเกมเป็นเกมที่เล่นคนเดียวนะจ๊ะอันนี้
ได้ไม่มีหัว
ไม่ใช่เป็นเกม เป็นเกมที่ไม่มีผู้เล่น โอเค police car on
เรียบร้อยค่ะ เข้าบ้านแม่
อ่ะ อันนี้คือปั๊ม อุ้ยเชี่ยชิบหายแล้ว
บ้านแล้ว
อ่ะ นี่ไงกูหนึ่งพันบวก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 ไปเลยบวกไปเลย easy easy มากๆ easy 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 บวกหนึ่งหมื่นเลย
เดี๋ยวพ่อกับแม่เอาไปทำธุระค่ะแม่
อืม
แต่คุณ
ไม่ได้อะ
คะหนูขอไปปั่นจักรยานก่อนนะคะจ้าเดี๋ยวแม่จะวาง iPad ไว้ ตรงโต๊ะอาหารนะจ๊ะค่ะคุณแม่ ไปคุณ ครับ
ไม่ได้ฮะ อันนี้ไม่เป็นไร
พี่คอปเตอร์นั้นหนูไปปั่นรถจักรยานเล่นก่อนนะ
แป๊บนึง เดี๋ยวผมโหลดออฟใหม่ก่อนนะ
เอ๊ะ
อืม
เอ๊ะ เอ๊ะ จักรยานหนูหายไปไหน ไปถามพี่คอปเตอร์ก่อนดีกว่า พี่คอปเตอร์คะ ว่าไงทับทิม จักรยานหนูหายไปไหนหรอคะพี่ก็ไม่เห็นลองไปหาดู ได้ค่ะ ต้องไปหาดูซะแล้ว ฮะ ใครทำรถจักรยานหนู
สอนโหลดซากุระแบบที่ใช้แบบ Playmod กันนะครับนี่
เสร็จฉันแน่
เป็นเกมที่มีเมนู mod แล้วก็เป็นเกมที่ที่ขยันมากจัดๆไปเลย อันนึง นี่นะ
น่าจะแตกแล้ว ไม่ยากนะคะพ่อกับแม่ก็คงจับไม่ได้หรอก
โอเคครับ อุ้ย เดี๋ยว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  อืม นี่มันปลดล็อกหมดนะ รู้ไหมอ่ะ